สวัสดีค่ะ อ่าขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ เราได้สิ่งนี้มา แต่เราจะมีปัญญาแกะกินไหมทุกคน โอ้ โอ้ย นี่ก็จะปล่อยไก่ก็วันนี้นะทุกคน อืม ปล่อยไก่ตัวบักเอฟเลยแหละวันนี้นะ มามาดูกันนะคะ โอ้เราจะแกะแบบไหนดี เขาแกะยังไงอ้วน
มันมัน
หึ เฮ้ย เราจะได้กินกันไหม
อันนี้คืออันนี้หุ้มมันเหรอ ที่มันอ่อน
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
พยายามตัวหนึ่งประมาณสิบนาที งั้นก็อาจจะไม่ได้กินเลย
เราจะแกะได้ไหม ตัวเดียว ตัวเดียวก็ขอให้เราแกะได้ก็แล้วกัน
ตัวเดียวอาจจะทั้งคลิปนี้เลย
คือ เพราะว่าเห็นไอ้
มันต้องเอาอะไรมาเพราะว่าพลอยกลัวมันบาดมือ
ฮะ ใส่ถุงมือไหม
ไม่รู้ไหน
นี่นะทุกคน เหมือนหินเลยนะ โอ้ย ถ้าเขาบอกว่าเจ้ามีความสามารถแกะเอาเอาแกะเอาเลย ก็ก็คงจะไม่มีความสามารถเอาอะไรได้นะเนี่ย อืม
ตั้งตอนหนังคนเด้อ
ใครทราบบอกทีทุกคน
อยู่มองประตูนะ
โอ้ยโน ได้มาแต่ไม่มีปัญญาแกะ เออ
นี่เรามี ตัวช่วยเสริม
อืม อ่ะ
ต้องใส่ถุงมือนะคะเพราะว่า
ต้องใส่ถุงมือ
รู้สึกเห็นว่ามันคมมาก
เดี๋ยวมันบาดมือ
ก่อนที่จะได้กินคง นะ ฝั่ง แต่สองอะไรนะ ทำไมมันรู้สึกมันเล็กจังเลย
เออ
นี่พอดีเป๊ะเลย ใส่ไปดึงมัน
อันนี้จะใส่มาดึงหอย แต่อร่อยมากนะคะ ที่
ใช่ค่ะ
ที่เขาแกะมาแล้วอร่อยมาก
เดี๋ยวลองกินแบบแกะแล้วก็กินเลย มา
อ่ะ แกะ
คือว่าครั้งนี้เราจะอด มันแน่นมากเลยอ่ะ
หรือว่าช้อนเราอ่อนไปไหม
ไม่ใช่มันต้องแกะตรงปากเหรอแม่
หืม
เขาเห็นเขาทำมาเขา แกะตรงปากมันนะ โอ้ย
ต้องเพื่อไอ้นัดมาแกะแล้วอันนี้
ทุกคนคะหนูจะได้กินไหมเฮ้ยได้ มันลงลึกแล้วนี่ไง
หึ ฮะ เอา โอ้แสดงว่าพี่นัทบอกผิดสูตรแล้วว้าว เออ
มันต้องล้างก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ล้างสิ
ได้กินเลย
<laughs> โอ้ยนะ
เฮ้ยมัน มันเหนียวเหนียวเลยอ่ะดึงดึงเลย
น้อง ได้แล้วหนึ่งตัวถ้าเราถ้าเราแกะ
หนูบอกหนูเคยเห็นเขาแกะ แต่ว่าเขาแกะทางปากกันหนูก็เลยเอ้า
อ๋อก็เห็นแต่พี่นัทแหละบอกว่าเขาแกะตรงตูด
ทำไมตรงนี้ไม่เห็นปากมันอ้า
<laughs> พ่อยิ่งแล้วใหญ่พ่อบอกว่าต้มน้ำร้อนลวกลำบากมันก็จะอ้า
นี่ค่ะ
ได้ไหมตัวที่สอง
นะคะขายหอยนางรมนะคะใคร สนใจ ตัวละหนึ่งพันบาท
เอา ได้แล้วตัวที่สอง
เชฟ เชฟพลอย
เชฟพลอย
ว้า
ว้าว
วสวยมาก
สดเลยนะทุกคน เฮ้ย
ครั้งแรกนะเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตแม่ก็ครั้งแรก
หอยนางรมตัวเป็นๆ
ในชีวิตที่เห็น
เห็นในตลาดแต่มันตัวเล็กๆมันเล็กด้วยอะมันไม่ตัวใหญ่เหมือนนี้นะ แล้วเขาก็จะแกะด้วยแต่อันนี้คือต้องแกะเอง โอ้ฟังเสียง อ่าตรงไหนอะทีนี้ เออถ้าไปแงะตรงตูดมันคงไม่ได้กินสักทีแล้วเนาะเออแสดงพี่นัทพูดผิดแล้วเนี่ยเออได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยเก่งมาก ว้าวเจอเชฟหอยเข้าให้ โอ้ยตัวสั่น อ้าอ้าวมันมันมีเงือกอะมันก็เป็นแบบนี้แหละเราต้องไปทำความสะอาดด้วยนะสวยมากเลยอะอืม อ่าเนาะพลอยไม่รู้ว่าเขาจะเก่งอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้ย ชมตัวเองนะหนึ่งอ่ะ อันนี้ต้องหาก่อน เออเออถ้าถูกล็อกมันง่ายมากเลยเนาะ โอ้ my god แต่ว่าตอน เราต้องแงะด้านนี้ก็มันเปล่าใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ไม่ง่ายนะเนี่ย พอไปเป็นแม่ค้าขายหอยนางรมไม่ได้แล้ว ตอนนี้ต้องหา เหมือนเดิมแต่ถ้าแต่ถ้าอันแรกได้อันต่อไปมันง่ายมากเลยนะ เรารู้จุดแล้วไง ตรงไหนนะ ตัวนี้รู้สึกว่าหา มันจะตัวนี้ไว้ก่อน หาไม่เจอใช่ไหม นี่อันนี้ โอ้โอ้ง่ายถ้าตัวที่มัน เออเก่งกว่าแม่ถ้าแม่น่าจะหาที่งัดอยู่นั่นแหละคงจะไม่ได้กินแหละ ต้องใช้แรงเยอะมาก อืม ไม่อยากจะเชื่อสามารถเป็นแบบ เราสามารถเป็นแม่ค้าขายหอยนางรมได้เลย นี่ก็คือแบบ อันนี้ประมาณสิบตัวได้แล้วก็แบบตัวละประมาณนาทีนึงแล้วตัวนี้ง่ายแบบง่ายจริงๆแบบ แบบแม่ค้ามืออาชีพเลยตัวนี้ แต่คุณพ่อเคยเห็นว่าเป็นแม่ค้าเขาจะใช้มีดแล้วก็แงะเพราะว่ามีดเขาแข็ง แต่รู้สึกแบบนี้ค่ะ นี่ก็แบบนี้ขึ้นมา แล้วเราก็มา มานี่ ก็ ดูสิ นี่แม่ดูพลอยแกะเลยนะเนี่ย รู้สึกภูมิใจเพราะว่าพลอยเก่งเกิน ไม่ใช่ละ
อืม
มันอันนี้มันผ่อนเซลเลยอ่ะ โอ้ตัวนี้สดเลยนี่นี่ สดมากนะทุกคนขนาด ส่งมาตั้งไกลนะเนี่ย ต่อไปจะเหลือตัวยากแล้วนะมาดูความเป็นมืออาชีพของน้องพลอยกัน มาที่แกะมาดูตัวนี้แบบเต็มเลยเป็นเบ้า
เสร็จแล้ว
ดู
เสร็จแล้ว
นี่เก็บผักกระถินสดๆมาใหม่เลย
อืมยอดกฐินบ้านเรา
ใส่กระเทียมใส่กระเทียมเจียว ก่อนเลยค่ะ พอลืมตักอันนั้นเลยอ่ะ แล้วก็พริกเผานะคะตอนนี้ขอเก็บ
อ่ะ
นี่ค่ะ อืม สดมาก
อืม กฐินก็เก็บสดๆเลย
ถ้าตรงไหนมันสดอ่ะมันจะกรุบๆแม่มันจะเหมือนกินกุ้งพอที่เรากินกุ้งสด
บอก
อืม อร่อยมาก
อ่า แต่ที่เราซื้อที่ตลาดลำตัวเล็กๆเนาะพลอย
ใช่ค่ะเล็กแล้วก็อาจจะไม่เผ็ดเท่านี้
อืม อันนี้ก็น่าจะราคาแพงสมกับตัวใหญ่นะ
ใช่ค่ะว่าของดีเมืองสุราษฎร์
อืม ของดีเมืองสุราษฎร์
เขาต้องชอบกินกับกระเทียมเจียวเยอะ
อืม ขอบคุณ
กระเทียม
ขอบคุณพี่สาวนะคะจากสุราษฎร์นะคะ
ของ
อันนี้คุณพี่อัมพร นะ เออ แบบนั้นลูกตักราดอีก ใส่เยอะๆน้ำจิ้มอ่ะ อืม
เหมือนเขากินเป๊ะๆเลยตอนนี้เหมือนมันจะล้นช้อนแล้วนะแม่
อื ม จะล้นช้อนแล้ว
อืม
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 เออ แม่ยังกลืนน้ำลายด้วยเลย อืม
แบบ
โอ้โห
เด็ดถึงใจ
อืม ขอบคุณป้าอัมพรนะ
ขอบคุณคุณป้าอำพรมากๆเลยนะคะ ขอให้ได้คืนเท่าหมื่นเท่า ขอให้ไม่เจ็บไม่จน คิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สิ่งที่สามทางเดินไปทางไหนขอให้ปลอดภัยปลอดภัยนะคะเงินไหลนองทองไหลมานี่แหละเศรษฐีร้อยล้านค่ะ ขอให้คุณป้าอำพรสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเค มาลองมาลอง
เป็นไงแม่ สดไหม สดมากรอบเนี้ย
อืม
ลาลุยเลยแหละ
อืมเผ็ดมาก
ใช่ มันจะกรุบ
อืม นี่แบบแบบได้ใจเลย อืม
พ่อชิมไหม
อร่อย
พ่อ ชิมไหม
อ่ะ ลองชิม
อันนี้ด้วย อ่ะ ไปเลย
เป็นแล้วบ่
เป็นไง
แซ่บบ่
เป็นยังไง
รสชาติเป็นไงเลย
พ่อเขากินได้อยู่
โอ้คำที่สองของพ่อแถนติดใจนะทุกคน
เขากินอยู่ พ่อแทน
ลองชิมครั้งแรกในชีวิต
งามนะ
อืม <laughs> พ่อกินกระถินก่อน เป็นเลย
แซ่บ
แซ่บบอ แซ่บบอ แซ่บยู่ว่าสันโอ้
แซ่บอยู่นี่น่าจะแซ่บเลยพ่อ
ครั้งแรกที่พ่อแทนได้ชิมนะทุกคน
แม่ถามว่าเบิ้ลอีกไหมพ่อยิ้มเฉย
<laughs> ยิ้มแสดงว่าถูกใจแซ่บ โอเคนะคะ ขอบคุณพี่อภรนะคะที่มอบสิ่งที่อร่อยอร่อยให้เราได้ทานนะเออนะเคยเห็นแต่ในตลาดตัวเล็กๆนะอันนี้รุ่นโหเดอะเลยนะพ่อแทนบอกว่าเออชิมครั้งแรกติดใจนะเบิ้ลครั้งที่สองเลย